สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ยามเย็นๆครับ ตอนนี้ก็สี่โมงนิดๆครับ อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ไถนาตัวเองครับนะครับ มีแต่น้ำครับ เนี่ยนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ ใครหลายๆคนอิจฉาครับ ไม่รู้ว่าจะอิจฉาทำไมครับ ครับ คลิปนี้ก็อยู่ในคอนเทนต์ที่ว่าครับ จนก็ย่ำยีครับ มีก็อิจฉาครับ นี่ครับ ก็นี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ ใครหลายๆคนอิจฉาครับ ไม่คิดว่ากว่าเราจะมีวันนี้ได้ครับ เราต้องสู้แค่ไหนครับ หลายคนครับ เห็นเรามีเห็นเราได้ สิ่งนู้นสิ่งนี้ก็อิจฉาครับ บางครั้ง คนในหมู่บ้านเดียวกันก็ อิจฉากันก็มีเยอะครับ นี่ครับ กว่าเราจะได้ มีนู่นมีนี่ครับ กว่าจะ มี กว่าเราจะมีแต่ละสิ่งแต่ละอย่างครับเราต้องแลกมาด้วยอะไร เราต้อง เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนครับ กว่าจะมีรถ กว่าจะมีบ้าน กว่าจะเก็บเงินเก็บ อะไรได้หลายอย่างครับ คนคอยจะอิจฉาคนอื่นก็ คอยจะ ที่จะอิจฉาครับ เห็นเรามีนู่นมีนี่ครับ ก็ไม่อยากสนับสนุนครับ พูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้ครับ คนแบบนี้มีอยู่ทุกที่ทุกแห่งครับ ยามยามจนก็คอยแต่จะย่ำยีครับ พอตอนเรามีขึ้นมาหน่อยก็ หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็ตอนนี้เสร็จวิ่งนี้ก็กลับบ้านครับ มาสองวัน นี่อย่างมันยาก มันห่างสรุป เด็กแอดตัว เตรียมของกลับบ้านแล้วครับ เอียง เอียง เอาไอ้ดีแน่สัตว์นั่น ไม่รู้ว่าจะอิจฉาไปทำไมครับมันมันเป็นอาชีพที่ไม่ปิดกั้นไม่อะไรครับ ถ้าคุณอยากจะมีคุณก็แค่ซื้อครับ เขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ห้ามอะไรครับ ถ้าคุณอยากจะมีเหมือนเขาคุณก็ซื้อครับ รถมีขายเยอะแยะครับ ถ้าคุณอยากจะได้อยากอะไรครับ เหมือนอย่างของเราครับเราอยากจะมีเราอยากจะ ได้เป็นของตัวเองเราก็ซื้อครับ พอเห็นเรามีขึ้นมาหน่อยก็อิจฉาครับก็ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ครับ มันมันมันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ ใครใครใครหลายคนต้องเจอครับ พอเห็นเรามีนู่นมีนี่หน่อยก็คอยแต่จะอิจฉาครับ นะครับความลำบากครับ ต้องมาดูที่ความลำเห็นต้องมาดูตอนเราลำบากครับดูครับ กว่าจะเสร็จครับดูสภาพ ทั้งคนทั้งรถครับกว่าจะเสร็จแต่ละที่ แต่ละงานครับ กว่าจะทำให้เขาเสร็จแต่ละที่แต่ละงานครับดูครับสภาพ ทั้งคนทั้งรถครับสภาพดูไม่ได้ครับดูครับ สภาพทั้งคนทั้งรถดูไม่ได้ครับ มอมแมมมากครับ สงสารครับสงสารรถ นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับ ดูที่เขาอิจฉาครับเป็นอาชีพที่เขาอิจฉามันดูมันน่าอิจฉาตรงไหนครับ คำว่าจนก็ย่ำยีครับมีก็อิจฉา เห็นเรามีขึ้นมาหน่อยก็ อย่างงู้นอย่างนี้ครับ คนประเภทนี้มีอยู่ทุกที่อยู่ทุกแห่งครับ เราทำนู่นทำนี่ก็ไม่อยากสนับสนุนครับ เหมือนอย่างเช่นค่าหัวไร่ปีนี้นะครับเราจะขึ้นราคาขึ้นอะไรหน่อยก็ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ครับว่าเราไถแพงอย่างงู้นอย่างนี้ครับดูสภาพครับ ค่าน้ำมันถ้าอะไรไม่ขึ้นมันเขาก็ไม่อยากจะขึ้นหรอกครับเขาก็เห็นใจครับชาวนาด้วยกันทั้งปุ๋ยทั้งอะไรก็แพงครับ แต่ทีนี้น้ำมันก็แพงครับปุ๋ยเปื่อยอะไรแพงครับค่าอะไรแพงขึ้นทุกวันครับ ทีนี้จะให้เรา อยู่เท่าเดิมมันมันมันจะอยู่ได้ยังไงครับ บางทีมัน มันก็ต้องเห็นใจเราด้วยครับ นี่ครับคนเห็นเรามีหน่อย ก็อิจฉาครับไม่รู้ ว่าประเภทนี้ เขาคิดได้ไงครับ ทำนู่นทำนี่ขึ้นหน่อยก็คอยแต่จะพูดคอยแต่จะ กระแหนกระแหนงเราครับ เรามีเพราะเราหาครับเราไม่ได้แบมือขอใครมาครับดูครับกว่าเราจะมีกว่าเราจะได้ครับ กว่าเราจะสำเร็จไปแต่ละอย่างครับดูครับ ต้องสู้กับงานสู้กับ สิ่งแวดล้อมครับเนี่ยครับดู ฟ้ามืดมาแบบนี้เราไถเราไม่ได้กลับบ้านนะครับผม เอาเต็นท์เอาอะไรมากาง เอาเต็นท์เอาอะไรมากาง กางคุมฝนไถเลยนะครับ ไม่ได้กลับนะครับไม่ได้กลับบ้าน เรากางเต็นท์นั่งตั้งแคมป์ไถเลยครับ เราไม่ใช่ว่า ฝนตกฝนอะไรเรากลับบ้านนะครับเราไม่ได้กลับครับฝนตกเราก็ไถครับ คนไถก็ไถไปครับคนนั่งอยู่อยู่ในเต็นท์ก็นั่งรอ คอยสับเปลี่ยนครับเวลาอีกคนเหนื่อยเหนื่อยครับ เรา พาน้องพาอะไรมานั่ง ตากฝนตากอะไรไถนาครับดูครับ กว่าเราจะได้เงินกว่าเราจะเสร็จงานแต่ละที่ครับ เหนื่อยครับเหนื่อยกับอาชีพครับแล้วก็โดน คนนู้นคนนี้พูดครับ รถเสียปุ้ยครับ รถเสียปุ้ยบ้านตะลิงครับฟอร์ด รถเสียปุ้ยบ้านตะลิงครับ ดูครับ กว่าเราจะกว่ากว่าเราจะเสร็จแต่ละงานแต่ละที่ครับ ไม่รู้ว่าจะอิจฉาเราไปทำไมครับ เนี่ยถ้าคุณอยากจะมีอยากจะได้คุณก็ซื้อครับ เขาไม่ได้ว่าครับ คุณมีคุณคุณมีคุณมีรถมีอะไรคุณมีฝีมือเขาก็จ้างคุณครับ ไม่ต้องมากระแนกกระแหนงคนอื่นครับ ดูครับ มันเป็นที่อาชีพที่น่าอิจฉาตรงไหนครับกว่าเราจะเสร็จกว่าเราจะฝ่าฟันงวดแต่ละปีไปได้ครับดูครับ คนคอยอิจฉาก็ อิจฉาครับคนคอยพูดก็คอยพูดครับ ปีนี้ยับครับปีนี้ไหนจะเรื่องค่าอะไรค่าน้ำมันค่าหัวไหล่ไม่ตรงตามเป้าครับ เอาแพงหน่อยก็มีคำพูดครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับดูที่หน้างานที่มาทำครับ ก็ มันทำไปทุกวันมันก็ก็ไม่สนุกครับเพราะว่ามันมันยังติดที่ปัญหาคือ หัวหัวไร่เรายัง ยังราคามันยังไม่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 ได้ครับมันไม่เหมือนเราออกที่อื่นครับ ตัวนี้ผมมาไถที่บ้านตัวเองครับอยู่อยู่บ้านอ้อครับตัวนี้คุยราคากันไม่ยากครับถ้าไถ แห้งๆหน่อยแล้วก็สองยี่ครับ ก็พอคุยกันได้ครับแต่ถ้าเป็นตมแบบนี้ก็สองร้อยห้าสิบครับ แต่ที่ ที่บ้านอีกอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ มันยากครับขึ้นราคาไม่ได้เลยครับ เพราะว่า เราขึ้นคันเดียวไม่ได้ครับ ก็ไม่รู้จะทำไงครับ ได้แต่ทำใจครับปีนี้ครับ นี่ครับ ก็คนไหนเจอบ้างครับก็คอมเมนต์เข้ามาครับที่ไหนที่ไหน เจอแบบนี้บ้างครับก็คอมเมนต์ ทักทายกันเข้ามาครับแบ่งปันความคิดครับ ทักทายแลกเปลี่ยนความคิดครับใครเจอบ้างครับ ใครเจอคนประเภทนี้บ้างก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ มันยังมีเยอะอยู่ไหมครับอยากรู้ครับ ผมเชื่อว่าในแต่แต่ละบ้านแต่อะไรครับแต่ละ ที่ครับมันต้องมีครับมันต้องมีคนประเภทนี้ครับ คนประเภทนี้ต้องมีอยู่ทุก ทุกที่ทุกแห่งครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ